รจนาจะไปตามหาเจ้าดื้อค่ะ ไม่รู้ไปไหนวันนี้ ตอนรจนาแพ็คของน้องยังนอนอยู่ตรงที่ล้างจานข้างนอกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พอรจนาแพ็คของแล้วก็ขนของขึ้นรถเสร็จออกมาดูไม่เห็นค่ะ ไปดูอยู่ใต้ถุนเรือนรจนาก็ไม่เห็นอยู่ใกล้น้ำก็ไม่เห็น ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน เดี๋ยวรจนาจะออกไปตามหาอยู่ตรงทุ่งข้างหลังนู่นค่ะ น้องไม่สบายค่ะ วันนี้ก็มีนัดไปฉีดยาอีกค่ะ ไปรักษาต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปตามหาน้องกันค่ะ เด้อเด้อเด้อ ตุ้ยน้อยไปหาดื้อเลยเอวดื้อไปไหนวะ ไปหาดื้อไปลูกไป ดื้ออยู่ไหนลูก ดื้อ ดื้อดื้อ ดื้อเอ้ย ไปอยู่ไหนเนาะเนี่ย มันจะไปไหนได้มันไม่ค่อยได้ไปไหนดื้อไม่ค่อยได้ออกจากบ้านถ้าเรียกก็คือมาทีนี้น้องไม่สบายค่ะ จะไปหาที่เย็นๆอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวรจนาจะลองเดินข้ามไปตรงนู้นเพราะเคยเห็นไปตรงนู้นค่ะ มาลูกมาหาดื้อเร็ว ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ไปดื้ออยู่ไหนวะหาดื้อเร็ว ไหนตุ้ยนุ้ยลูกไปหาดื้อเร็ว ดื้ออยู่ไหน มันอาจจะอยากหาที่เย็นๆนอน รจนาก็มาหาตามหนองน้ำสระน้ำ ก็ไม่เจอ ไปอยู่ไหนเนาะ ไปตามหาไหนเนาะเนี่ย หาน้องไม่เจอ เดินหารอบๆข้างหลังนู่นก็ไม่เจอค่ะเหลือ เหลือข้างนอกทางหน้านู่น เดี๋ยวรจนาจะไป หาขี่มอไซค์ไปหาดูค่ะพี่นายยังไม่กลับจากไปไถไถที่หนองมะกอกค่ะไปไถไร่ที่หนองมะกอกนะคะถ้ามาแล้วรจนาก็ว่าจะชวนพี่นายไปตามหา ค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะ รจนาตามหาเจ้าดื้อค่ะตามหาเพราะว่าเมื่อเช้าถึงเที่ยงก็ยังอยู่ปกติ แล้วทีเนี้ยรจนาก็ป้อนยาแล้วก็ป้อนเกลือแร่แล้วน้องก็นอนอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาแพ็คของค่ะ ก็ไม่ได้สังเกต ปกติก็จะไปนอนอยู่ใต้ถุนเรือนรจนาค่ะ เดี๋ยวรจนาจะไปตามหาต่ออีกค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวรจนาขอไปตามหาเจ้าดื้อต่อก่อนค่ะ ใกล้ได้เวลาพาไปหาหมอแล้ว ยังหาไม่เจอเลยค่ะ ตามหา สองชั่วโมงแล้วค่ะรจนาเดินทางนี้สองรอบแล้ว เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปข้างหน้านู่น เดินไปถนนนู่นแล้วก็อ้อมไปทางหน้าบ้านหน้าเรือนรจนาค่ะ แม่หาดื้อเป็นสองชั่วโมงแล้วเนี่ย แม่เดินหาไอ้ดื้อเป็นสองชั่วโมงแล้วไม่เจอเลย อังเปากับออมแอมมาแล้วค่ะวันนี้บอกให้เลิกเรียนเร็วเพราะว่าจะพาดื้อไปหาหมอ ใช่ บ่ายสามแล้วค่ะจะได้รีบพาไปหาหมอ
ตอนเรียกกินข้าวมันก็ไม่ขานไม่วิ่งมาไม่อะไรเลย
แม่เดินไปหาทางนู้นนะลูก สุดนู่นก็ไม่มีแล้วก็ข้างหลังตรงบ่อน้ำเรา ก็ไม่เจอตรงบ่อน้ำตรงนี้ก็ไม่เจอแล้วก็บ่อน้ำตาใจก็ไม่เจอเหลือสระน้ำปู่
ฝั่งนู้นยัง
ฝั่งนู้นยัง
มันชอบอยู่ฝั่งนู้น
แต่ว่าบ่อขยะแม่หาแล้วแต่ไม่เจอ
มันหายไปไหนตื้อดื้อถอย
ป้ารีบไปหาดื้อลูกปะ หรือเราจะไปหาอยู่สระตรงนู้นอีกหรือมันไม่ไปไปหาฝั่งนู้นเหรอ
โอ๊ย นี่เอาโอ๊ย
เดี๋ยวแม่แกะน้ำออกจากขาก่อนถอยลูกถอย
แล้วมันจะไปไหนมันมันเหนื่อยอยู่
ไปหาฝั่งนู้นไปลูก อังเปาเจอแล้วเหรอลูก อุ้ยไหนขอดูหน่อย แม่ไปตามหาตั้งไกล ทำไมหนูรู้ลูก
เห็นหางมันกระดิก
โอ้ยแม่ตามหาตั้งไกลเลยลูก ไปกินยาไปลูกไป จะได้ไปหาหมอ โอ้ยอังเปามาแป๊บเดียวเองลูกแม่เดินตามหาที่ไหนได้อยู่ อยู่ในกอนี่เองค่ะ หลังห้องน้ำเอง
ดื้อ
เดี๋ยวแม่ชงเกลือแร่ให้มันก่อนลูก อังเปาหยอดไส้หลับให้มันหน่อย หยอดแค่หนึ่งนะ ให้เหลืออีกครึ่งหนึ่งหยอดครึ่งหนึ่งหยอดไปข้างๆ
กินยากินยา กินยาด้วย อ้ำ แม่มัน
ได้ไหมลูก เดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้
ไปหาหมอเนาะ
ดูตามหาตั้งเกือบสองชั่วโมงตายแล้วอยู่แค่นี้ ถ้าแม่เปาไม่มาแม่จะหาเห็นไหมลูก เดี๋ยวกินเกลือแร่เนาะเช็ดปากก่อน
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเนาะ ง่าย
ดังนั้นแม่ตามหาหนูแม่
มาค่อยๆกิน
จะดิกหางให้แม่เลยว่าลูก
เราเห็นหางมันกระดิกอะ
มาลูกมา
มันโผล่ออกมาตอนแรกก็คิดว่าลูกไก่
เร็ว อืม
อ่ะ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 เออเก่งจังเลย
เออกินเกลือแร่เนาะ
กินอีกนิดนึง อืมกินอีกนิดนึงนะอุ้ยอุ้ยแม่
อืม ปุ๊บ
ไม่ได้อุ้มมันนอนหันมาทางเนี้ย
คือรจนาตามหาสองรอบนะคะตามหาไกลมากด้วยแต่ว่าเขาอยู่แค่หลังห้องน้ำเองแล้วคืออังเปามาแป๊บเดียวอ่ะอังเปาเห็นอ่ะโอ้ยตายแล้วแม่ตามหาตั้งนานอังเปามาหาไม่ถึงสามนาทีอังเปาอังเปาแค่เดินมาข้างหลังแล้วอังเปาบอกว่าเห็นหาง <laughs> เห็นหางกระดิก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 อ่ะยิ่งอังเปาเดินมาใกล้ยิ่งกระดิกก็เลยรู้ว่าเป็นเจ้าดื้อโอ้รจนาเนี่ยมองข้ามจริงๆเลยค่ะ ถ้าอังเปาไม่มารจนาก็หาไม่เจออ่ะ จ้าจ้าแม่ไว้ข้างบนเลย
ข้างบนน้ำเกลือจะถึงเข้าตัวมันจะไม่ไหล
อ้าวเหรอ
ใช่ก็ต้องนั่งจับ
อมแอมเอาผ้าสีชมพูไปไว้ข้างล่างให้หน่อยลูก อังเปานั่งกับอังเปาถอยเบาะให้สุดหน่อยลูก ถอยออกถอยหลังอ่ะ
เอาแค่ผ้าสีชมพู
อืมเอาไปปูให้น้องนั่งอือหือ
เพราะว่าถ้าเอาไว้บนเบาะน้ำเกลือกับตัวน้องมันจะอยู่เข้า
เมื่อย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
กันเกินไปแล้วมันจะไม่ไหล ก็ ถ้าไปถึงบ้านก็หาที่ให้เขาก่อนค่อยเอาลงนะคะแล้วก็ค่อยไปตั้งน้ำเกลือ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ไหล
โอเค
อันนี้หนูจะให้เท่านี้ไปก่อน
เจ็บไหม
อ่า
โอเค
จ้ะเราไปถึงบ้านแล้วค่อยไปนับแปดวิ
หรือว่า ใครจะนั่งข้างหน้ากับน้องไหม
อังเปานั่งขัดสมาธิหรือนั่งเอาขา
โอเคอ่านั่ง เลยค่ะ
ทับก็ได้ลูก
นั่งได้ไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนีบหูเดี๋ยวหนีบหู
หู
น้องลูกหนูนอนดีๆลูกอ่ะหนูนอนดีๆ โอเคหนูนอนดีๆนะ อ่ะพี่ปิดประตูให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อหูสะเทือน เป็นไงลูก
ไป
หูละน่ะเอาเอา
มาถึงบ้านแล้วค่ะเจ้าดื้อ หมดสภาพเลย คุณหมอบอกว่าต้องรักษาต่อเนื่องจนกว่าจะหายนะคะอาจจะสามวันห้าวันเก้าวัน วันนี้ก็หมดไปสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเมื่อวานก็สี่ร้อยห้าสิบ สงสารได้ให้น้ำเกลือทางเข้าเส้นนะคะตรงคอนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือใต้ผิวหนัง ทีนี้เขาไม่กินอะไรก็จะไม่ไม่เป็นไรแล้วค่ะเพราะว่าน้องจะมีน้ำเกลือกลัวเขาจะลุกกลางคืนลุกหนีเดี๋ยวอังเปาแม่กับอังเปารีบไปหาซุ้มเลยนะลูกเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำลูก เอาไปเทอันนั้นออกเหรอลูก
ใช่ เนี่ยทำไมนอนอย่างนี้
เดี๋ยวตอนกลางคืนก่อน ค่อยคุมให้มันตอนนี้ไม่เป็นไรหรอก
หนูได้ขี่ม้า
แล้วพัดลมล่ะลูก
พัดลมมันเปิดไม่ติดพัดลมเล็กอ่ะ
มันเล็กไปไหมอ่ะเห็นไอ้ลองขอบไอ้ตุ้ยนุ้ยไอ้ตุ้ยนุ้ยมันตัวใหญ่
ไม่เป็นไร ก็มันป่วย
หรือจะเอาใส่อันนี้ล่ะ
มันจะล้ม
มันไม่ล้ม
ก็ได้ แต่ว่าอย่าพึ่ง เดี๋ยวให้มันนอนก่อน
ใช่ ก็อย่าเพิ่งเพิ่งนอนเล่น
อ่าพ่อมาแล้ว
แล้ววันนั้นมันมันนอนตรงนี้
ขยับมันไป
มันไกลนะ
เออ ขยับมันไป
ไม่นี่มันดูมันทำท่าอ่อนอีกแล้ว
พ่อมาแล้ว พี่นายมาแล้วค่ะ ไปดูพี่นายค่ะ อุ้ยสงสารตุ้ยนุ้ยอ่ะอ๋อม
พี่นุ้ย
มาแล้วค่ะ พี่นายไปไถไร่อยู่นาดงหนองมะกอกค่ะ เพิ่งกลับมา กลับมาค่ำๆเลย ที่แรกวันนี้ว่าจะกลับตอนบ่ายๆไป จะได้ไปทำคลิปนอนห้าง ทีนี้น่าจะไถไม่เสร็จหรือว่าทำไม่ทันนะคะ พี่นายก็เลยไถจนค่ำแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยแหละค่ะ มืดเนาะ ตำขนมจีนค่ะ
มะกอก
มะกอกจ้า ที่แม่ไปเก็บมา
อือหือ เสียบแซ่บแซ่บ
อืม ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า
ปลาร้า ปลาร้าแปลว่าอะไร ปลาเหนื่อย
ปลาแดก
อ้าว ไม่ใช่เหนื่อยเหรอ
อ๋อ มันเหนื่อยล้าเหรอ
ใช่ว้ายเป็นตัวเลย
อืม
โอ้โห โอ้
ผงชูรสนิดหนึ่งค่ะ
นิดหนึ่งนะคะ
ค่ะนี้จริงๆค่ะ
จวกทำอะไรคะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ไหน ว้าวมืดตึ๊บ อือหือแซ่บหลาย
ใส่ตู้เย็น
ตำ เผ็ดไหมอ่ะ
อื้อหือ
กลิ่นโอ้โหหอม
ใช่ไหม
นอนไปลูกนอนไป
อือหือโอ้โหไม่มีความเทมาสลวยเลยเทมาจ้วงเดียวจบเคค่ะ
โอ้โห
ไม่มีความสโรใดๆ อือหือ โอ้โหพริกโอ้โห
อ้าว นี่ ตอนปลาแดก
ปลาเหนื่อย
เดี๋ยวแม่ ล้างให้
จีไกลมาก น่ากินเวอร์
อื
กบตกใส่ขี้ดินเบ้
เครียด
สวัสดีครับ
อังเปาออมแอมด้วยยังไม่สวัสดีเลยอังเปาสวัสดีแล้วอ่า
ติ โอ้โหสุดยอดเลย มาครับทุกทุกท่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตำขนมจีน
กิน ตำขนมจีน
อุ้ยตัดผมใหม่คือยังนายทหารนี่ ก็เป็นนายตำรวจโอ้ตายเลยมีผัวเจ้าผัวนาย
มาเด้อพี่น้อง
<laughs> ทรงผมนี้ใครตัดให้
ลูกสาวสุดสวยที่สุดในโลก
โอ้อังเปา <laughs> ตอนนี้อังเปากำลังตำอีกครกหนึ่งค่ะเพราะว่าครกนี้เผ็ด
ต้องตามข้างล่าง เหรอ
ใช่
เผ็ดมากไหมอ่ะ
ใช่ เผ็ดมากเลยโอ้โหทรงผมนี้ได้แต่ใดมา
อร่อยมากเลย
ลูกสาวตัดให้โหลขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน
ทรงรองหวีครับ เราหัวล้านเราต้องตัดสั้นๆอย่างนี้เลย มันถึงจะกลมกลืน
อุ้ยดูอายุน้อยลงไปสิบปีเลยอังเปา
ว่า
อืม
จริงๆดูแม่แก่เลยอ่ะ
ต้องการอะไรหรือเปล่า
<laughs> แม่ดูแก่ไปเลย เออเดี๋ยวไปดูอังเปาตำส้มตำดีกว่าทำไมทำไมต้องไม่ให้ดู
เขินเพราะว่าปรุงมั่ว
เออ อย่าลืมนะว่าใส่อะไรไปแล้วบ้าง
ไม่ลืม
โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตาส้มตำอังเปา สองพ่อลูกโซยส้มตำไหนของอังเปา
ไม่เหลือกินจนเบิดแล้ว
เอาเหรอ
อ่า ไอเป่าดื้อดื้อเป่าอ่ะ
ออมแอมกินอะไรคะ
ขนมจีนค่ะ
ออมแอมกินขนมจีนค่ะ
แรงมากแม่ค้าไม่ให้ตับ
นี่ครับเลย
นี่
อุตส่าห์เล็งเครื่องในตับ
ตับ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  เดี๋ยวชิมกับออมแอมก่อนค่ะใช่ไหม
ใช่ ขอชิมหน่อย
อังเปาจะกินกบ
This is a กบ
อย่าเห็นมือกัน
Frog
เออฟอก
Frog Frog อ่า ฮอน
ร้อนนะลูก
ทำไมเขาเอาเอาเอาป้าหนู
อ๋อก็หนูอยากกินเดี๋ยวนี้เนาะ
มันมันโป
โอ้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 ร้อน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  น่าจะเรียกเขากินละ ทำอะไรละ ถ่ายไปยัง
หายจ้า
มาจ้ากินข้าวกับรจนาแล้วก็เด็กๆค่ะ อังเปาอิ่มแล้ว
อันนี้ก็เด็กเหมือนกัน
อิ่มแล้วค่ะ
อังเปากินตั้งแต่ก่อนเขาคือกินหิวกลับมาจากพากระดือไปหาหมออังเปาก็เลยหิวก็กินข้าวกินแค่เล็กๆกินเล่น
ลุงนายก็อิ่ม
กิน กินนู่นนี่นั่นเล่นก็ อิ่มเลย
ลุงนายก็อิ่มแต่รจนา
รจนากินของหวาน
มาครับ
ไหนดูพ่อกินหน่อยค่ะ
ลุงนายก็อิ่มแต่รจนาตักข้าวมาแล้วเลยไม่อิ่ม
โอ้โหเสียง
อืม กบ
ขออีกทีค่ะ
เอาขนาดมักกันนั้นยังไม่ทันเลย
ขออีกทีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้ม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 
อุ้ยร้อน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 
ร้อนร้อนตัว
ยุ่ม
เอ้า คือบ่มีเสียงกรบ
บอกกรอบ เพราะกัดกระดูกประกอบ แล้วก็ก็กรอบ
กินด้วย กินกบด้วย
มีก็กรอบ
จำไปจะกินกบปะ ฮะ
การที่คุณออกมาพูด ถามตรงๆนะทุกประเทศแม่งมีคนขี้เกียจมีคนขยันมีคน
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ รจนาเด็กๆแล้วก็พี่นายก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้อยู่กับเจ้าดื้อทั้งคลิปเลย ตั้งแต่ตามหาเจ้าดื้อวันนี้วันที่สองนะคะ ที่เจ้าดื้อไม่สบายนะคะ ก็ไม่สบายวันแรกก็พอตกเย็นก็พาไปหาหมอเลย แล้วก็วันนี้วันที่สองค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาอีกนะคะ ต้องไปฉีดยาอีกเหมือนเดิม แล้วก็ไปให้น้ำเกลืออีกค่ะ แล้วก็เอากลับมาก็ต้องไปหาหมอทุกวันค่ะ จนกว่าจะหายนะคะ อยู่ในตัวอำเภอค่ะ ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไง คุณหมอก็บอกอาการไม่ค่อยดี แต่ถ้าฟื้นตัวเร็วก็ ก็จะหายเร็ว โอกาสช็อกก็มีค่ะ โอกาสช็อกแล้วก็ เสียชีวิตก็มีเนาะ <laughs> คุณหมอพูดน่ากลัวมากเลย เราก็ดูแลเต็มที่ค่ะ ดูแล สงสารมากเลยดูสินอน
ใครนอนเฝ้า
โอ้
อ่างเปานอนเฝ้า
อังเปานอนเฝ้า วันนี้อังเปานอนเฝ้าเจ้าดื้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงรจนาก็ต้องขอ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของรจนานะคะ วันนี้รจนาแล้วก็เด็กๆ แล้วก็พี่นายต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ท่านั่ง ครู